But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the
เพื่อนๆมีขวดน้ำที่กินแล้วอย่าทิ้งนะคะ เราสามารถนำขวดน้ำมาทำเป็นที่ใส่ดินสอได้ค่ะ เราก็มาวัดสัดส่วนนะคะ แล้วก็ตัดปากที่เราต้องการ ส่วนปากมันคมนะคะ เราก็เอากระดาษแล้วก็ใช้สกอตเทปพันนะคะ เพื่อลดความคมค่ะ จะได้ไม่บาดมือเนาะ แล้วก็คลิปนี้เราใช้ไหมพรมนะคะ ในการตกแต่ง ก็คือทากาวให้ทั่วเลย แล้วก็พันไหมพรมไปเรื่อยๆค่ะ รอบแล้วนะคะ เราก็มาตกแต่งกันด้วยดอกไม้ มีดอกให้เลือกเยอะเลย แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ดอกเป็นอะไร ดอกทานตะวันเนาะ แปะกาวนิดนึง อ่า แล้วก็แปะลงไปเลย ช่วยกันตกแต่งนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ นำสีมาใส่ได้เลย สวยงาม